แบง
คุยกับพี่ใช่อะไรวะ
แบง กูรู้สึกบ่สำบาย
ก็มึงคุยกับพี่อ่ะ
เฮ้ยบอกสวนยังวะ แบง กูรู้สึกบ่สำบาย
แล้วเสียงอะไรพี่ชาย
ทุกคนครับกลับมาวันนี้นะครับมีข่าวร้ายนะครับผม
ใช่ไม่เป็นไร
ข่าวร้ายในที่นี้คือว่า คือเมื่อวานนี่พาเจ้าวัวไปตรวจนะครับพาเจ้าวัวไปตรวจตรวจอ่า เต้าวัวลำไส้อักเสบ มันบอกว่ามันบอกว่า
ฮะ
มันเป็นลำไส้อักเสบหรืออักเสบอ่ะ
ลำไส้อักเสบ
เออลำไส้ถูกแล้ว
พาโวพาโว
เป็นลำเป็นลำไส้อักเสบเสร็จแล้ว ทีนี้ ก็เลยว่ามีความเสี่ยงทุกตัวเลย ตอนเย็นก็เลยพาข้าวเจ้าแล้วก็นี่นี่ไปตรวจนะครับสรุปติดเชื้อหมดครับ ก็เลยว่าต้องพาไปฉีดยาตลอดครับ ตอนนี้ก็จะซึมๆทุกตัวครับดูข้าวเจ้า
เออว่ะ
เบิดมึนได้ปะดูทุกคน น้องเป็นลำไส้อักเสบสวยมาหาพ่อเร็ว
วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ด
มามาเอากำลังใจมา มานั่งลงนะ
วันที่สิบเอ็ด
เป็นลำไส้อักเสบนะทั้งทั้งหมดทุกตัวนะครับแต่แย่สุดคือเต้าวัวครับแต่ดีครับไปตรวจรู้ก่อน นี่อีหนามึงนี่ก็ติดติดเชื้อกันหมดเลยครับสามตัวทั้งบ้านเลยนะครับผม ลำไส้อักเสบนี่ก็ลำไส้อักเสบ แต่ตอนนี้ก็กำลังดีอยู่ โอ้มึงไปทำหมันมาเนาะสวยเนาะ สวยขี้อ้อนนะกอดกอดรักกัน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  อืมเดี๋ยวก็หายนะคะลูกเนาะ
สิบมันพอดีนี่วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ตอนนี้ก็เดี๋ยวพาไปฉีดฉีดยานะครับค่า
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
โอ้โห
เชื่อพี่
ตอนนี้ทุกตัวเริ่มซึมๆนะครับ อืม
อะไร
สรุปติดเชื้อกันหมดทุกตัวเลย
อะไรวะ
แต่ก็หายนะลูกเนาะ
อีกูหน่อใจแค่นั้น
ลูกเนาะ
เออพูดเหมือนกูแลกลิ้นกับมึงเนี่ยเหี้ย
นี่แล้วบอกปึกนี่แล้วคือเป็นดูจ้ะลูก ฮะ อืม พระเจ้าเดี๋ยวก็หายเนาะเดี๋ยวก็หายเนาะหน้ามึนเนาะหน้ามึนเดี๋ยวก็หายนะไหนอืม
กินเอง
เนี่ย เดี๋ยวก็หายเนาะ
บอกเอ้ยอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์นี้เราไม่มีเรียน
โอ๊ย โอ๊ย นั่นนั่นนั่น โอ้เจ้าของเฮ็ดเองนะ
ไม่เรียนเอง ไอ้ปากกูอะเข้าตลอด
เจ้าของเฮ็ดเจ้าของเองนะ
กูอะต้องบอกว่ากูไม่เข้า
อุ้ย
อาทิตย์ที่แล้ว
เออตอนนี้ยังล่าเริงอยู่นะครับ มันซ้ำอ่อยมันซ้ำอ่อยอีนี่มันซ้ำอ่อย อีแจ็คกันแล้วนี่มันซ้ำอ่อยมันซ้ำอ่อย นี่อ่อนครับ เดี๋ยวก็หายเนาะ เดี๋ยวก็หายอาจะมาหาพ่อดิ ตายเบิดสลัดหมากูคืออีศูนย์พันเร็วนะ อืมเดี๋ยวก็หายนะ เต้าวัวเขาบอกว่ามีโอกาสห้าสิบห้าสิบครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ย้ายโรงพยาบาลครับ
อาการดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นและบา
อืม
เห็นไหมเดี๋ยวก็หายครับ
ถือถือถือน้ำเกลือแล้วอาการดีขึ้นเลย
โอ้น้ำเกลืออาการดีขึ้นนะครับหมอที่อุดรเขาเก่งได้ปะ แต่ก็หายเนาะจ้ามาพ่อเดียว จ้ามานอนกับพ่อปะ อาจ้าไปนอนกับพ่อไป ไปวันนี้นอนกับพ่อไป เมื่อไหร่
นี่นอนเพื่อนรักมึง เพื่อนรักมึงไอ้นี่แล้วเนาะมันบอกให้เรา
เอาลงมาใหม่เอาเป็นผัวลูกลงน้ำผัวไป เอาเอาไม่นอนกับพ่อเหรอ ขึ้นมาทำไมอ๋อขึ้นมาส่งเหรอไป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  เออเดี๋ยวก็หาเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปหาหมอ
ตอแหลคุย